มืดเนาะมันก็เห็นแต่ป้ายไฟมันก็มองไม่ค่อยเห็นสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีด้านนี้นะครับเห็นแล้วเห็นแล้วสวัสดีตรงกลางสวัสดีตรงกลางโอ้โหสวยงามมากเอ้าสวัสดีด้านขวา สวัสดีครับ โอ้ยนะฮะ อบอุ่นใจมากที่เห็นภาพบรรยากาศอย่างนี้ตอนแรกนะฮะนี่ก็คุยกับอาจารย์เลยคุยกับอาจารย์โฉมอาจารย์จัดคอนเสิร์ตอย่างนี้แล้วใครจะมาดูลิศกับพี่โตโน่ไหมเนี่ยอยู่ทั้งขอนแก่น นะฮะ ปรากฏว่านะครับพอเปิดจองบัตรแค่นั้นแหละนะฮะโอ้โหจองกันที่ลึกนะครับ หมายว่าจองกันแบบแป๊บเดียวหมดนะเออเราก็ค่อยดีใจใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะฮะอ่ะที่ทุกคนนั่งอยู่ตรงนี้นี่นะครับนะครับดูไปที่เก้าอี้ของท่านให้ดีๆนะครับมันจะมีคราบรอยตรงก้นของลิศติดอยู่นะฮะ มันคือที่เรียนหนังสือของลิศเลยนะครับปกติแล้วบนนี้จะเป็นห้องบรรยายนะครับมีอาจารย์ยืนสอนบนนี้นะครับหรือบางทีก็นั่งสอนนะครับ นักเรียนก็จะนั่งเรียนอยู่ข้างล่างหรือบางทีก็นั่งหลับเออไม่มีหรอกนั่งหลับ อย่าพูดสิเขายิ่งโดนข้อคอรหาอยู่ ก็ตั้งใจเรียนอะไรอย่างนี้อยู่เหมือนกันนะครับนักศึกษาแพทย์ต้องตั้งใจเรียนสิครับไม่งั้นจะสอบเข้ามาเรียนได้ยังไงเอ๊ะ อ่ะ เรามาพูดถึงเพลงนะฮะ เพลงแรกร้องไปใจสั่งมานะฮะเพลงต่อไปลิศจะร้องคนเดียวนะครับเพลงนี้เนี่ย เอ่อยังไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนนะฮะแต่ว่าแต่ว่าลิศคิดว่าทุกคนเคยเห็นลิศร้องคร่าวๆแล้วทางคลิป นะฮะ แล้วลิศก็คิดว่าทุกคนคงอยากฟังเพลงนี้กันลองไปฟังดูครับเพลงความหมายดีมากการเปลี่ยนแปลงครับ ถ้าใครร้องได้ช่วยลิศร้องด้วยนะครับ
ไม่เอาอีกแล้ว ฉันพอทีกับความรัก ทุ่มเทกี่ครั้ง ฉันก็ยังต้องผิดหวัง กี่ทีกี่ครั้งที่เสียน้ำตา เจ็บจนอ่อนล้าฉันช้ำเกินไป วิ่งตามแค่ไหนก็ได้เพียงเงากับความเหงาใจ แค่เท่านั้น ได้เจอกับเธอ ก็เริ่มเข้าใจในความรัก คนที่บอบช้ำ ได้มาเจอกับความหวัง จากสิ่งที่คิดว่ามันว่างเปล่า ที่เราไขว่คว้าไม่เคยมีจริง เธอนำความรักแท้จริงเข้ามาผูกพันในหัวใจ และวันนี้ฉันเปลี่ยนไป ตั้งแต่เมื่อฉันรู้จักและฉันได้มาพบเธอมันทำให้ฉันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหัวใจฉันไป ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ที่ฉันไม่เคยพบเจอ เพราะสำหรับฉันแต่ก่อนความรักคือการคว้ามาแต่ในวันนี้ฉันเปลี่ยนความรักคือการให้ไป เพิ่งจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารักเธอ
อยากจะบอกว่า เพลงการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เป็นเพลงที่ดิตั้งใจจะมอบให้ทุกคนนานแล้ว แต่รอโอกาสพิเศษดีๆอย่างนี้อยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้หวังว่าจะเป็นวันพิเศษที่เราจะได้อยู่ด้วยกันและร้องเพลงนี้ไปด้วยกันนะครับ สุดท้ายพร้อมกัน
ตั้งแต่เมื่อฉันรู้จัก และฉันได้มาพบเธอมันทำให้ฉันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหัวใจฉันไป ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ที่ฉันไม่เคยพบเจอ เพราะสำหรับฉันแต่ก่อนความรักคือการคว้ามาแต่ในวันนี้ฉันเปลี่ยนความรักคือการให้ไป เพิ่งจะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารักเธอ ตั้งแต่เมื่อฉันรู้จักและฉันได้มาพบเธอมันทำให้ฉันต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหัวใจฉันไป ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ที่ฉันไม่เคยพบ เธอ เพราะสำหรับฉันแต่ก่อนความรักคือการคว้ามาในวันนี้ฉันเปลี่ยนความรักคือการให้ไป จะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารักเธอ จะรู้และเข้าใจ เมื่อฉันได้มารัก เธอ ขอบคุณครับ